เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง เปรตบุญข้าวสาก สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสองได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนเกี่ยวกับผีเปรต มาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แสงจันทร์สีเงิน สาดส่องลงมาบนหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีของภาคอีสาน เสียงจิ้งหรีดร้องเป็นทำนองกล่อมคืนอันเงียบสงบ วันนี้ เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 10 วันสำคัญของชาวบ้านที่นี่ เพราะเป็นวันทำบุญข้าวสาก ประเพณีเก่าแก่ ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณกาล เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วณบ้านหลังเล็กริมทุ่งนา สาวน้อยชื่อแก้วตา กำลังช่วยแม่เตรียมของสำหรับการทำบุญข้าวสาก แก้วตามองดูแม่ด้วยความรักและเคารพ แม่ของเธอเป็นผู้หญิงใจดี และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีบุญข้าวสากให้แก้วตาฟังทุกปี ลูกเอ๋ย บุญข้าวสากของเรานั้นสำคัญมากเลยนะ เพราะเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษของเรา และเชื่อกันว่า ในคืนนี้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เขาจะได้กลับมารับส่วนบุญที่เราอุทิศไปให้ แม่ของแก้วตาเอ่ยขึ้นพร้อมกับรอยยิ้ม แก้วตาพยักหน้ารับคำพลางคิดถึงเรื่องราวที่แม่เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผีเปรต ที่มารับส่วนบุญในค่ำคืนนี้ แม้จะรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่แก้วตาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นกับประเพณีโบราณแบบนี้ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ครอบครัวของแก้วตา จึงนำข้าวสาก และเครื่องเซ่นไหว้ไปที่วัด เพื่อร่วมทำบุญกับชาวบ้านคนอื่นๆ บรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยความคึกคัก เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่วบริเวณ แก้วตาและแม่ ร่วมกันจุดธูปเทียนและอธิษฐานขอให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ หลังจากทำบุญเสร็จ แก้วตาและแม่เดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกอิ่มใจ พวกเขานั่งคุยกันใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ ขณะที่กำลังเตรียมตัวเข้านอน แก้วตา เหลือบไปเห็นเงาประหลาด ลอยอยู่เหนือหลังคาบ้านข้างเคียง เธอขยี้ตาแล้วมองดูอีกครั้ง เงาประหลาดนั้นยังคงอยู่ เธอรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว และรีบเรียกให้แม่มาดู แม่คะหนูเห็นเงาแปลกๆ แก้วตาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่น แม่ของแก้วตา มองตามไปยังที่ที่ลูกสาวชี้ไป แล้วก็ต้องตกใจเช่นเดียวกัน เธอพยายามจะเข้าไปดูให้ชัดเจน แต่เงาประหลาดนั้นหายไปแล้ว คงเป็นความรู้สึกของลูกเองนะลูก แม่ของแก้วตาพยายามปลอบโยน แม้ว่าจะพยายามไม่คิดมากเท่าไหร่ แต่แก้วตาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขวัญเสีย เธอจำได้ว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเปรตที่มารับส่วนบุญในคืนวันเข้าสาก เธอห่มผ้าแล้วก็หลับตาลง แต่ก็ยังนึกถึงเงาประหลาดนั้นไม่หาย รุ่งเช้ามา แก้วตา รีบเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ยายฟัง ยายฟังด้วยสีหน้าเคร่งขรึม แล้วกล่าวว่า อาจจะเป็นวิญญาณ ที่ต้องการขอความช่วยเหลือจากเรา บรรพบุรุษของเรา อาจจะอยากบอกอะไรบางอย่างก็เป็นได้ คำพูดของยาย ทำให้แก้วตารู้สึกสับสน และกลัวในเวลาเดียวกัน เธอตัดสินใจว่าจะไม่นิ่งนอนใจอีกต่อไป ค่ำคืนนี้ เธอจะลองออกไปดูที่วัดเอง เมื่อถึงเวลาค่ำคืน ดวงจันทร์ส่องแสงจ้าเต็มท้องฟ้า แก้วตา ถือเทียนเล่มเล็กเดินออกจากบ้านอย่างระมัดระวัง เสียงลมพัดใบไม้กระทบกันดังฉวัดเฉวียน สร้างความรู้สึกหวาดกลัวให้กับเธอ แต่ก็ยังคงเดินต่อไปจนถึงบริเวณวัด ทันทีที่เหยียบเข้าไปในบริเวณวัด เสียงร้องหวีดแหลมดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเมื่อคืนมาก เสียงนั้นเหมือนเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แก้วตาใจสั่น ขณะที่เดินตามเสียงนั้นไป เสียงร้องนำพาเธอมาหยุดอยู่ตรงหน้าต้นไม้ใหญ่หลังวัด ตรงนั้นมีแสงเรืองรอง สีขาว ลอยอยู่เหนือพื้นดิน แก้วตาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้แสงนั้น เมื่อเข้าไปใกล้แสงนั้นมากขึ้น แก้วตาก็เห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ลอยอยู่กลางอากาศ ใบหน้าของเธอซีดและมีรอยแผลเป็นที่แก้มขวา ผมยาวรุงรังปกหน้า ทำให้เธอเห็นได้เพียงดวงตาคู่หนึ่ง ที่มองมาที่แก้วตาด้วยความเศร้า ช่วยฉันที เสียงหวานแผ่วเบาเอ่ยออกมาจากปากของผู้หญิงคนนั้น แก้วตาตกใจจนแทบจะร้องออกมา แต่เธอก็พยายามกั้นไว้และถามออกไปว่า คุณเป็นใครคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ผู้หญิงคนนั้น เล่าเรื่องราวของเธอให้แก้วตาฟัง โดยปากของเธอไม่ขยับเลย เธอเคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้มานานแล้ว แต่ถูกสามีทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างอนาถ วิญญาณของเธอ จึงวนเวียนอยู่แถวนี้มาโดยตลอด ไม่สามารถไปเกิดได้ เพราะยังมีเรื่องค้างคาใจอยู่ แก้วตาฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนนั้นด้วยความสงสาร เธอรู้สึกว่าเธอต้องช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นให้พ้นจากความทุกข์ให้ได้ แล้วฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรล่ะ แก้วตาถาม ช่วยฉันให้ไปผุดไปเกิดที ฉันอยากไปเกิดใหม่ ผู้หญิงคนนั้นตอบ แก้วตาคิดหนักอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้น รุ่งเช้าวันต่อมา แก้วตารีบไปวัดเพื่อขอพบพระอาจารย์ทันที เธอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พระอาจารย์ฟังอย่างละเอียด พระอาจารย์ฟังด้วยสีหน้าสงบเยือกเย็น ก่อนจะกล่าวว่า เรื่องราวของเจ้าช่างน่าสนใจยิ่งนักลูกเอ๋ย วิญญาณคนนั้นคงต้องการความสงบสุข และต้องการไปเกิดใหม่จริงๆ แล้วหนูจะช่วยเธอได้อย่างไรครับพระอาจารย์ แก้วตาถามด้วยความหวัง หลังจากที่แก้วตาเล่าเรื่องราวให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ก็พยักหน้ารับฟังอย่างตั้งใจ ท่านรู้ดีว่าเรื่องราวเช่นนี้เกิดขึ้นได้เสมอในโลกนี้ วิญญาณบางดวงอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ เพราะมีความค้างคาใจ หรือยังไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ เมื่อถึงเวลาทำวัดเย็น พระอาจารย์ได้เข้าสมาธิ เพื่อติดต่อสื่อสารกับวิญญาณผู้หญิงคนนั้น ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานให้วิญญาณมาปรากฏกาย และอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่นานนัก วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพระอาจารย์ในสมาธิ ท่านเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใบหน้าเศร้าสร้อย และรอยแผลเป็นที่แก้มขวาอย่างชัดเจน พระอาจารย์ได้พูดคุยกับวิญญาณนั้นด้วยความเมตตา และได้ทราบถึงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอ ลูกเอ๋ย บาปกรรมที่เจ้าเคยก่อไว้ในอดีตชาติ เป็นสิ่งที่เจ้าต้องชดใช้ แต่เจ้าก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่านี้ หากเจ้าสามารถปล่อยวางความแค้น และอโหสิกรรมให้แก่ผู้ที่เคยทำร้ายเจ้า พระอาจารย์กล่าว วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นฟังคำของพระอาจารย์ด้วยความซาบซึ้ง เธอเริ่มเข้าใจถึงกฎแห่งกรรม และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเอง หลังจากที่พระอาจารย์ได้สื่อสารกับวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นแล้ว พระอาจารย์ก็เข้าใจถึงความทุกข์ทรมานที่วิญญาณต้องเผชิญอยู่ วิญญาณได้เล่าให้พระอาจารย์ฟังถึงความผิดพลาดในอดีตชาติ ที่ทำให้เธอต้องมาตกนรกภูมิเช่นนี้ และความปรารถนาที่จะได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่านี้ วิญญาณได้ขอร้องให้พระอาจารย์ช่วยเทศนาสอนญาติโยม ให้รู้จักบุญคุณโทษและการกระทำชั่ว เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนได้ตระหนักถึงผลกรรมที่ตามมา และขอให้พระอาจารย์อุทิศส่วนบุญจากการเทศนานี้ให้แก่ตนด้วย พระอาจารย์รับปากที่จะช่วยเหลือวิญญาณตามคำขอ ด้วยความเมตตา พระอาจารย์จึงได้จัดทำการเทศนาขึ้นในวันอาทิตย์ถัดมา โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของวิญญาณผู้หญิงคนนั้น พร้อมทั้งอธิบายถึงหลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เรื่องกรรมและผลของกรรม ในวันเทศนา มีชาวบ้านมาร่วมฟังเป็นจำนวนมาก ทุกคนต่างตั้งใจฟังธรรมเทศนาของพระอาจารย์ และรู้สึกสะเทือนใจกับเรื่องราวของวิญญาณผู้หญิงคนนั้น หลายคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความสำนึกผิดในบาปกรรมที่ตนเองเคยกระทำมาเช่นเดียวกัน หลังจากการเทศนาจบลง ชาวบ้านต่างพากันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่วิญญาณของผู้หญิงคนนั้น และตั้งปณิธานที่จะทำความดีให้มากขึ้น เพื่อไม่ต้องตกนรกเหมือนกับเธอ คืนวันนั้นเอง บรรยากาศภายในวัดดูเงียบสงบผิดปกติ ดวงจันทร์ส่องแสงนวลกระทบกับเจดีย์และพระอุโบสถทำให้เกิดเงาของสิ่งก่อสร้างต่างๆ เหมือนกับมีชีวิตชีวา แก้วตาที่นอนไม่หลับ จึงเดินออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ระเบียงบ้าน สายตากวาดมองไปยังวัดเก่าแก่ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเธอ เธอสังเกตเห็นเงาดำขนาดใหญ่ สูงเท่าต้นตาล ลอยอยู่เหนืออุโบสถ เงาดำนี้ดูแตกต่างจากครั้งก่อน เพราะครั้งนี้ เงาดำนั้นดูมีแสงเรืองรองล้อมรอบ ราวกับมีพลังงานบางอย่างภายใน แก้วตาใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและสงสัย เธอก็ค่อยเดินเข้าไปใกล้วัด จนกระทั่งถึงบริเวณโคนต้นโพใหญ่ เงาดำนั้นค่อยๆลอยตัวลงมาตรงหน้าเธอ ในความมืดมิด แก้วตาเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งลอยอยู่เบื้องหน้า เธอมีใบหน้าสดใส รอยแผลเป็นที่แก้มขวาจางลงมาก และร่างกายของเธอเปล่งประกายด้วยแสงสีขาวนวล ผู้หญิงคนนั้นพยายามจะสื่อสารกับแก้วตา แต่กลับพูดอะไรไม่ออก เธอเพียงแต่ยิ้มให้แก้วตาอย่างอ่อนโยน และยกมือขึ้นมาไหว้ ไหว้แบบเบาๆ แก้วตาเข้าใจทันทีว่า ผู้หญิงคนนี้คือวิญญาณที่เธอช่วยเหลือมา เธอจึงยกมือไหว้ตอบและกล่าวขอบคุณไป ขอบคุณนะคะที่คุณมาขอบคุณฉัน แก้วตาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นพยักหน้ารับรู้ และส่งรอยยิ้มให้แก้วตาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในอากาศ เมื่อวิญญาณหายไปแก้วตาก็รู้สึกโล่งใจ และมีความสุขเป็นอย่างยิ่ง เธอได้ทำสิ่งที่ดีและได้รับผลตอบแทนที่ดีเช่นเดียวกัน หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแก้วตา และวิญญาณผู้หญิงคนนั้น พระอาจารย์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสอนให้ชาวบ้านเข้าใจถึงเรื่องบุญกรรมเก่ามากยิ่งขึ้น ท่านจึงตัดสินใจจัดงานฟังพระธรรมเทศนาขึ้นในวันทำบุญข้าวสากในปีถัดมา ในวันทำบุญข้าวสาก พระอาจารย์ได้เทศเกี่ยวกับอานิสงส์ของการทำบุญข้าวสาก เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ท่านได้ยกตัวอย่างเรื่องราวของวิญญาณผู้หญิงคนนั้น ที่แก้วตาได้พบเจอ เพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นถึงผลกรรม กรรมดีและกรรมชั่ว เมื่อชาวบ้านได้ฟังธรรมเรื่องราวและวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นแล้ว ต่างก็รู้สึกสะเทือนใจ และสำนึกในบุญคุณของบรรพบุรุษมากยิ่งขึ้น พวกเขาตั้งใจที่จะทำบุญข้าวสากอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และเป็นการสร้างกุศลให้แก่ตนเอง หลังจากการเทศจบลง ชาวบ้านต่างพากันมาร่วมทำบุญข้าวสากกันอย่างคึกคัก บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและความสามัคคี หลังจากเหตุการณ์นี้ ชุมชนของแก้วตาได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ผู้คนหันมาให้ความสำคัญ กับการที่ทำบุญและการทำความดีมากขึ้น เด็กๆเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อเรื่องบุญกรรม และรู้จักการเคารพต่อผู้อื่น แก้วตากลายเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน เธอได้เล่าเรื่องราวของเธอให้คนรุ่นหลังฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนทำความดี เรื่องราวจบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ